5 ธันวาที่บุรีรัมย์
เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ธงธงด้วยนะครับ จะบวชเร็วๆนี้แล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยใครหน้าเด็กเนี่ยคือดีมากเลยนะครับเพราะว่ามีแต่คนอยากเข้าหา วันนี้มีเคล็ดลับหน้าเด็กนะฮะจากคุณอ้อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แน่นอนค่ะปอนต้องบอกว่าตอนนี้อ้อนอยู่กับผู้หญิงที่เจอกี่ที ก็หน้าเด็กแล้วก็สวยขึ้นทุกที วันนี้อ้อนอยู่กับพี่มิ้นสวัสดีค่ะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมไหมคะพี่มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อนค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีแน่นอนเลยแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายๆคนทักเยอะ
ค่ะ
หยุดยาวที่ผ่านมาพี่มิ้นกลับบ้านต่างจังหวัดโอ้โหพาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นเขาขึ้นดอยหน้านี่โดนแดดฟาดๆเลยแต่ก็มีแต่คนทักว่าทำไมสวยขึ้นทำไมหน้ายังดูดีหน้ายังดูเด็กอยู่เลยไม่เหมือนคนอายุจะ50
โอ้ ค่ะ จริง จริงปะเนี่ยพี่
จริงๆเอาจริงมิ้นจะ50แล้วนะมิ้นเกิดพ.ศ.
ไม่เชื่อ
2520คุณผู้ชมต้องบอกว่าประสบการณ์ตรงๆเลยเราเจอปัญหาผิวเยอะกว่าจะหน้าดีหน้าเด็กแบบนี้ลองไปดูไหมคะปัญหาผิวหน้ามิ้นที่แย่ๆมันเจออะไรบ้าง 1 เริ่มต้น30ขึ้นมาเนี่ยผิวเราจะเริ่มแห้งน้องอ้อน
ค่ะ
40ขึ้นไปปุ๊บริ้วรอยจะเริ่มมาแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้น่าจะเป็นคุณป้าแบบนี้เลยนี่มิ้นเองคุณผู้ชมขออนุญาตนะเนี่ยตอนนั้นน่ะ40กว่าเองจะบอกว่าปัญหาก็คือหน้าแห้งแห้งจนเป็นขุยค่ะริ้วรอยเยอะริ้วรอยยับฝ้ากระจุดด่างดำแล้วหย่อนคล้อยและหน้าหมองคล้ำดำมาก
อ๋ อ ตามอายุ ค่ะ อืม ค่ะ
คือเพื่อนมาเจอสภาพอย่างเงี้ยเพื่อนบอกมิ้นแกหน้าแก่มาก
อืม
แกต้อง
แรงมากเพื่อนแรงมาก
ใช้ผลิตภัณฑ์เอาด่วนๆนะบอกเฮ้ยใจเย็นเพื่อนจะบอกว่าพี่มิ้นน่ะเคยลองผลิตภัณฑ์เยอะ
ค่ะ
counter brand หลักหมื่นเคยเสียตังค์เป็นแสนทำหน้าเคยสุดท้ายไม่เห็นผลบอกเพื่อนไม่เอาแล้วไม่ลองแล้วด้วยวัยจะ50มันลองไม่ได้แล้วเพื่อน
อืม
บอกมิ้นต้องลองผลิตภัณฑ์ของจุฬาเขาบอกโอ้ใจเย็นใจเย็นเป็นอะไรอีกอะเป็นเซรั่มเหรอไม่เอาไม่เอาไม่ลองไม่ได้บอกใจเย็นเพื่อนให้เพื่อนเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอถ้าจริงเพื่อนเอามาลองคุณผู้ชมแล้วว้าวจริงๆเขาเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆนี่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะนะคะกับเซตสกินแคร์ของยูมิเขาคุณผู้ชมจะบอกว่าตัวนี้เลิศตรงไหนรู้ไหมเขามีงานวิจัยนะคะเป็นจากการวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจริงๆเขามีผลงานวิจัยจริงๆและเขามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว
นี่ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
High End หรือนะคะตัว Hya Sphere X
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะเขามีส่วนผสมของตัว GABA ซึ่งช่วยลดเรือนริ้วรอยได้จริงๆไม่งั้นมินพูดไม่ได้เพราะเขามีผลงานวิจัยเขาต้องทำได้จริงๆคุณผู้ชมดูจากภาพดูจากผลงานวิจัยนี่คือผลงานวิจัยว่าเขาช่วยเราได้จริงๆที่สำคัญเขาผลิตออกมา2ตัวเนี้ยไม่ต้องยุ่งยากน้องอ้อนคุณผู้ชมตัวแรกเลยนะคะก็คือตัว
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Essence ตัวนี้คุณผู้ชมขาใช้เป็นตัวแรกคุณผู้ชมมีเครื่องสำอางอยู่ที่บ้านไม่ต้องทิ้งแต่ถ้าอยากรู้ว่าของเราดีจริงเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริงอย่างที่มินพูดหรือเปล่าใช้คู่กันเนาะแต่ถ้าคุณจะใช้ร่วมกับตัวเองใช้ของเราตัวแรกวิธีการใช้เขาจะมาเป็น
อา
Essence Essence คือน้ำใสๆน้องอ้อนแบบนี้เหมือนน้ำตบคุณผู้ชมหยดไปที่หลังมือหรือที่หน้าได้เลย1
ค่ะ
2 3 2ถึง3หยดแล้วแต่พื้น
ใช้แค่นี้เลยเหรอคะ
แค่คืนที่แค่นี้เลยลูกแค่นี้คุณผู้ชมปาดไปให้ทั่วหน้าแล้วโปะโปะโปะเหมือนน้ำตบค่ะ
อุ๊ย ค่ะ อา
แป๊บเดียวคุณผู้ชมมันรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกคืออะไร1คุณผู้ชมดู1ปุ๊บว้าวตรงไหนใสเลยจ้ะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมจะรู้สึกคือที่มิ้นว้าวคืออะไร คือเคยทาครีมมาอายุจะ50แล้วทาเซรั่มมาหลายตัวมาก มันจะแค่รู้สึกเคลือบหรือแค่รู้สึกว่าทาแล้วนะแต่ตัวนี้น้องอ้อนแป๊บเดียว1
ค่ะ
2 3เขาจะยิบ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 ที่ผิวเราแล้วเขาจะยิบประมาณ 2-3 วินั่นหมายความว่าอะไรเขาทำปฏิกิริยากับผิวเราทันทีซึมเข้าสู่ผิวเราชั้นในสุดทันทีแล้วจับได้เลยค่ะผิวจะนุ่มผิวจะลื่นและผิวจะฟูทันทีคุณผู้ชมดูนี่คือการทา essence ครั้งแรก
โอ้โฮ ดูฉ่ำๆเลยนะ
น้องอ้อนจับได้เลยค่ะมันจะนุ่มๆนุ่มไหม
ค่ะขออนุญาตจับมือพี่มิ้น นุ่มจริง
นุ่มเลยและที่สำคัญคุณผู้ชมตามด้วยนะคะตัวของเซรั่มเซรั่มใช้นิดเดียวนะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เยอะนะจะบอกว่าใช้ตามปริมาณของผิวหน้าของคุณผู้ชมพอเนาะแค่นี้นะและคุณผู้ชมจะรู้สึกถึง1
ค่ะ
2 3นะคะทาปุ๊บนี่คุณผู้ชมสิ่งที่เราจะได้คืออะไรนะคะอย่างแรกเลยตัว
อืม
essence เขาจะไปเติมน้ำให้กับผิวเราทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่นผิวอิ่มฟูและดูเด้งดู glow
ค่ะ
ตัวของเซรั่มเขาจะไปล็อกตัวเซรั่มที่เราทาไปครั้งแรกผิวของเราคุณผู้ชมเวลามันนุ่มมันฟูมันเด้งแล้วเนี่ยนะคะผิวที่ได้คือมันจะแข็งแรงลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้จริงตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะ จริง
ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ2สัปดาห์คุณผู้ชมรับรองได้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงผิวสวยผิวเด้งอย่างไรเดี๋ยวมิ้นบอกโปรโมชั่นก่อนเดี๋ยวเวลาไม่ทันคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไร
ค่ะขอโปรหน่อยค่ะ
หลายคนอยากได้
ค่ะ
200 สายวันนี้ลูกค้ามาเองนะคะขออนุญาตลูกค้านะให้200 สายคุณผู้ชมมิ้นบอกลูกค้าบอกลูกค้าด้วยความที่ว่ามิ้นน่ะต้องซื้อคือในหมู่บ้านเราเนาะบอกพี่มิ้นใช้อะไรใช้ดีจังเลยเอามาแจกหน่อยมิ้นต้องซื้อไปแจกคนในหมู่บ้านก็เลยขอลูกค้าลูกค้าคะขอโปรที่ไม่แรงขอโปรไม่ถึงพันเพราะต้องแจกคนในหมู่บ้านเยอะแล้วขอโปรคนกลางเดือนที่เขาจ่ายเงินได้ลูกค้าบอกให้จ้าลูกค้าจะบอกว่าให้อย่างนี้นะให้ตัว
โอ้
essence 1ขวดปกติ890 บาทวันนี้ลดเหลือ599 บาทน้องอ้อน
คุ้มมากพี่มิ้น
200 สายวันนี้กดด่วนคุณผู้ชมเอาโฟมไปฟรีๆไป2ชิ้นนี้
ค่ะ
599 บาทใครอยากได้ essence อย่างเดียวกดด่วนตอนนี้ 021131933 021131933 หรือ add ไลน์เข้ามา @UDTofficial แล้วส่งให้ฟรีด้วย
อุ๊ยส่งฟรีอีก
ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกเฮ้ยพี่มิ้นอยากได้ตัวเซรั่ม essence ที่บ้านมีแล้วเปลี่ยนจ้ะเปลี่ยนเป็นตัว essence ตัวนี้คุณผู้ชมจาก980 บาทเหลือ699 บาท699 บาท200 สายแรกเอาโฟมไปฟรีอีก1 699 บาทกดด่วนคุณเลือกเอาเลยอยากได้ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งนะคะเอาโฟมไปฟรีเลย 021131933 021131933 หรือ add ไลน์ด่วนด่วนด่วนสาย run เยอะมาก
ค่ะ
นะคะ @UDT Official สแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเฮ้ยพี่มิ้นบอกใช้2ตัวแล้วดีอ่ะอยากได้เซ็ตคู่ได้ไหมคุยหลังบ้าน 021131933 021131933 หรือ @UDT Official พอมิ้นใช้เป็นเซ็ตคู่
ค่ะ
นะคะอ่ะพิเศษไปดูคนที่มีปัญหาผิวหน้าแย่พอๆกับมิ้นคุณผู้ชมมิ้นแย่เหมือนในรูปก่อนหน้านั้นหน้ายังดีได้ไปดูค่ะคุณฟ้าคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยอายุ54มีปัญหาจุดด่างดำริ้วรอยเยอะมาก
อืม
ดูนะเขาใช้เซตนี้2สัปดาห์คุณผู้ชมดูหน้าใสไหมอ่ะ
เออ
หน้ามีการเปลี่ยนแปลง before after เห็นอย่างเปลี่ยนแปลง
ดูมีความแบบฉ่ำโกลว์ขึ้น
ออร่าฉ่ำวาว54ยังกู้ได้คุณยศอายุ47มีปัญหาผิวแห้งกร้านหมองคล้ำนะคะมีปัญหาสิวริ้วรอยเยอะแน่นยับ จะบอกว่าคุณยศใช้ไม่ถึง 2 สัปดาห์หน้าผู้ชายกู้เร็วกว่าหน้าผู้หญิงคุณผู้ชมดูใช้เอสนี่
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูผิวนะนี่
โอ้โหเหมือนคนละคน
หล่อไหมหน้ายกกระชับแล้วใสเด้งมากบอกเลยเพราะฉะนั้นจัดเลย
ค่ะ
2 โปร โปรแรกนะคะตัว essence แถมกับโฟม 599 บาทกดด่วนคุณผู้ชมค่ะนะคะ 021131933 เหลือไม่ถึง100สายแล้วลูกค้าเพิ่มหน่อยได้ไหมลูกค้าบอกเพิ่มไม่ได้จ้ะนะคะ ต้องรีบกดอ่ะตัว essence ซื้อ 1 แถมโฟม 599 หรือจะเป็นตัวเซรั่มซื้อ 1 นะคะ แถมโฟม 699กด
พี่มีแล้วส่งฟรีด้วยเหรอคะ
ส่งฟรีลูก
อุ้ยใจดีจังอะ
กดด่วนตอนนี้กดเลย 021131933 021131933 หรือ
ค่ะ
add ไลน์ด่วนๆได้เลย @UDTofficial ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางย้ำสแกน
ค่ะ
QR Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้ หรือจะเอาเซ็ตคู่โทรไปเลยค่ะ 021131933 หรือ add ไลน์ได้เลย @UDTofficial ใครเร็วใครได้ เพราะโปรไม่ถึงพันมาวันนี้วันเดียวคุณผู้ชมแล้วสวยไปพร้อมๆกันค่ะ
จริงคุณผู้ชมสั่งได้เลยนะคะจะโทรสั่งหรือว่า add ไลน์สั่งก็ได้ค่ะวันนี้หมดเวลานะคะของรายการ APOPtoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บแล้วขอบคุณชุดสวยๆของอ้อนวันนี้นะคะจากแบรนด์เฟอร์ค่ะและเดี๋ยวเรานะคะจะลากันไปด้วยภาพงานคอนเสิร์ตการกุศลที่เหล่าศิลปินค่ะไปช่วยพี่จอยทีสเกิร์ตจากการเป็นมะเร็งนะคะลากันไปด้วยภาพนี้วันนี้อ้อนแล้วก็พี่มิ้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ